ฮัลโหลสวัสดีค่ะพบกับ AEMMY Channel อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็มาในธีมคอนเซปต์นะคะชุดนักศึกษาเลยทีเดียวนะคะทุกคนค่ะแน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องไปทำอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งสุดก่อนคุณนะใส่ชุดนักศึกษาแบบครบองค์เลยนะคะวันนี้นะคะทุกคนค่ะโอเควันนี้นะคะน้องเอ็มก็จะมีธุระไปทำที่อำเภอนั่นเองค่ะแต่ว่าน้องเอ็มจะยังไม่เฉลยนะคะว่าวันนี้นะคะจะไปทำธุระอะไรที่อำเภอเนาะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปชมนะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกด subscribe ช่อง AEMMY Channel ด้วยนะคะทุกคนค่ะนี่ <laughs> วันนี้ก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> วันนี้จะไปธุระที่อำเภอนะคะคุณแม่คุณแม่ก็ฝากเงินซื้อของเด้อทุกคนค่ะฝากเงินไปซื้อของนะคะทุกคนฝากเงินไปซื้อของก็มี แป้งมันเออรสดีอ๋อคุณแม่จะเอามาทำของ คุณแม่จะเอามาทำขนมมะม่วงข้าวเกรียบมะม่วงเพราะว่าตอนนี้คือมันเป็นนามะม่วงแล้วอยู่บ้านของเอ็มคือมันมีบักม่วงหลายแห้งหลายจนเหลือกินถ้าจะให้มันเน่าถิ่มก็คือมันก็น่าเสียดายนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่าคุณแม่ก็จะเอามาทำเป็นข้าวเกรียบแล้วก็ทำไว้กินในครัวเรือนและก็ถ้า มีโอกาสก็คือจะส่งฝากไปให้ เอฟ ซี ได้รับประทานนำเนาะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเนมก็นะคะจะเดินทางไปที่อำเภอเนาะทุกคนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อำเภอนะคะ ตอนนี้นะคะกลับมาถึงที่อำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำนักงานราชการเขตส่วนราชการอำเภอนะคะทุกคนค่ะกลับมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องเอ็มก็จะมาเอาทะเบียนสมรส <laughs> หรือเปล่านะคะทุกคนก่อนที่จะไปเฉลยนะคะว่าน้องเอ็มนะคะมาทำอะไรที่อำเภอเนาะทุกคนค่ะวันนี้อาจจะแบบว่าอุ้ยพาพาผู้บ่าวมาจดทะเบียนสมรสหรือเปล่าหรือว่าน้องเอ็มอาจจะแบบว่าเออมาอีหยังหรือเปล่าทุกคนก็ต้องอ่าฝากทุกคนนะคะกดติดตามด้วยเนาะทุกคนค่ะแล้วก็วันนี้นะคะน้องเอ็มก็มีช่องทางการหารายได้ดีๆนะคะมาฝากทุกคนด้วยนะคะใครสนใจนะคะไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เอมี่ก็มีเว็บดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็เป็นเว็บ เอส ซี จี นั่นเองค่ะทุกคนค่ะนะคะ ใครอยากเล่นนะคะ เป็นเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ แล้วก็ได้ฝึกสมองนะคะ สามารถเล่นแล้วได้เงินจริงๆ สมัครวันนี้ใครที่บอกว่ามาจาก AEMMY Channel ได้รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนไม่มีหมดโปรโมชั่นเลยนะคะ โอ้โห นี่ไงวิธีเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเล่นก็ add ไปที่ แอท เก้า เอส ซี จี ย้ำว่า แอท เก้า เอส ซี จี นะคะ ของแท้มีที่นี่ที่เดียวมีแอดนำหน้าด้วย แล้วก็ที่นี่เขายังมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ยังมี True Money Wallet ให้ทุกคนได้ใช้อย่างสะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะคะ
โอเคค่ะหลังจากที่ทุกคนนะคะเบิ่งช่องทางการหารายได้เรียบร้อยแล้วใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมแอดไปเล่นได้นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าย้ำว่าให้เล่นอย่างมีสติและก็พอประมาณนะคะทุกคนโอเคค่ะตอนนี้น้องเอ็มก็เตรียมเอกสารไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องเอ็มก็จะไปเอาเอาทำเรื่องอหย่างดำเนินการข้างในนะคะแล้วเราค่อยมาเฉลยกันว่าวันนี้น้องเอ็มมาทำอะไรนะคะทุกคนเราก็จะเข้าไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะสรุปก็ไม่ได้ทำการนะคะ ทุกคนเพราะว่าสัสดีไม่อยู่นะคะ ก็สิเฉลยเลยนะคะ ว่าวันนี้น้องเอมมาทำอะไรก็คือมารับหมายเรียกก็คือ ทุกคนชายไทยทุกคนที่
ชายไทยทุกคนที่ชายไทยทุกคนที่อายุ
อายุประมาณ ยี่สิบ ปีหรือว่าถึงเข้าที่จะเกณฑ์ทหารนะคะก็ต้องมารับหมายเรียกเนาะทุกคนค่ะ ซึ่งวันนี้น้องเอ็มก็เตรียมตัวที่จะมารับหมายเรียกแล้วก็เตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงตอนนี้เวลาประมาณนะคะ บ่ายสามเนาะซึ่งที่ทำการน่าจะปิดประมาณสี่โมงสี่โมงห้าโมงเนาะทุกคน ก็คือเพิ่นบอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือเสียเที่ยวทุกคนเท่ากับสิได้มารอบใหม่นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ มันเสียเสียจังไหนทุกคนเออได้ใส่ชุดมาแล้วนะคะ วันนี้น้องเอ็มก็จะมีธุระไปถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปอ่าเอารูปไปสมัครงานด้วยนะคะ ทุกคนค่ะไปสมัครงานประจำนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ล้มเหลวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็อ่าจุดมุ่งหมายของเราไม่สำเร็จแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะครั้งหน้าก็จะค่อยมาใหม่เนาะทุกคนโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะคะ เราติดตามชมคลิปใหม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะบ๊ายบาย